ตอนแรกๆโควิดเข้ามาเราก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องร้ายแรงหรือว่าเกิดเรื่องที่มันต้องแบบถึงขั้นเคอร์ฟิวหรือถึงขั้นต้องหยุดชะงักกันขนาดนี้แรกๆก็ไม่ได้คิดอะไรก็ยังหลงระเริงในเรื่องของการเอ๊ะเราก็ยังมีทุนสำรองอยู่หรือว่ามีเงินสำรองอยู่นั่นเองก็เลยคิดว่าการเงินของเรามันก็น่าจะเพียงพอและก็ support ตอบโจทย์ของเราได้แต่เอาเข้าจริงมันเริ่มยืดเยื้อนะมันเริ่มยืดเยื้อแล้วมันเกิดปัญหาการเงินกับออนมากๆเลยนั่นคืออาชีพของออนเนี่ยเป็นตัวแทนประกันชีวิตเนาะก็ออกไปพบเจอลูกค้าไม่ได้เงินที่เราสะสมไว้มันก็น้อยลงน้อยลงน้อยลงแล้วลูกค้าก็ปฏิเสธลูกค้าก็บอกว่าสถานการณ์เศรษฐกิจแบบเนี้ยจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อประกันล่ะจะเอาเงินที่ไหนมา support ในเรื่องของการจ่ายชำระเบี้ยประกันล่ะแล้วลูกค้าก็เริ่มทยอยปิดกรมธรรม์บ้างทยอยยกเลิกยกเลิกสัญญาประกันสุขภาพบ้างทยอยยกเลิกไม่ส่งสัญญาเพิ่มบ้างนะอันนี้ก็เกิดผลกระทบมากๆเลยแล้วเอายังไงล่ะทีนี้นะเกิดปัญหามากแต่วิธีที่ออนหลุดออกจากปัญหานั้นได้นั่นก็คือหนึ่งละปรับเปลี่ยน mindset ปรับเปลี่ยนวิธีคิดของตัวเองก่อนบอกตัวเองเสมอว่าวันนี้ตั้งสติใหม่ใช้ความคิดคิดช้าทุกอย่างมันต้องมีเหตุผลของมันโควิดมันต้องมีเหตุผลของมันหาโอกาสในวิกฤตนี้ให้เจอจนได้หาโอกาสในวิกฤตให้เจอให้ได้อันนี้คือบอกตัวเองอยู่เสมอมามันต้องมีทางออกให้กับเราสินะหลังจากนั้นตัวออนเองนะทางบริษัทเองเขาก็เดือดร้อนเหมือนกันทุกที่เดือดร้อนเหมือนกันนะทุกที่เดือดร้อนเหมือนกันบริษัทก็เริ่มที่จะเปลี่ยนแผนปรับแผนใหม่ในการที่วางระบบวางโครงสร้างให้มีการขายประกันออนไลน์เซ็นชื่อผ่านออนไลน์นะมีในเรื่องของการส่งลิงก์ให้ลูกค้าลูกค้ากรอกเอกสารลูกค้าเซ็นรับตอบรับกรมธรรม์ทุกอย่างเข้าสู่ระบบหมดซึ่งมันก็เป็นทางออกให้กับตัวแทนอย่างบอสออนเอาละเมื่อเราเริ่มคิดแล้วข้อแรกในการปรับเปลี่ยน mindset และวิธีคิดในการที่บอกว่าทุกวิกฤตมันมีโอกาสเสมอแหละเพียงแค่รอสักนิดหนึ่งอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งโวยวายทำตัวเราเองให้นิ่งๆเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะแกะปมเองตราบใดที่เรายังบอกตัวเองอยู่เสมอว่าบนวิกฤตมันมีโอกาสนะก็เริ่มเรียนรู้ช่วงที่เราหยุดนั้นการที่เราใช้พลังบวกเข้าไปด้วยก็เริ่มเรียนรู้เข้าว่าเอ๊ะวันนี้ถ้าเกิดว่าแน่นอนเราเป็นโควิดเราไปเจอเราเจอโรคโควิด <laughs> เราไปเจอลูกค้าไม่ได้มันก็ต้องอยู่ในออนไลน์จริงไม่จริงคะมันก็ต้องอยู่ในออนไลน์เท่านั้นที่จะเราสามารถท่องโลกออนไลน์ได้ซึ่งมันเป็นโลกที่ไม่มีกั๊กเราไม่มีแบบเฮ้ยตรวจโควิดก่อนเฮ้ยไปแบบเฮ้ยหยุดนะอันเนี้ยก็เริ่มเข้าสู่ออนไลน์แต่ตอนนี้บอสออนก็มีทั้งประกันชีวิตแล้วก็มีทั้งการงานขายออนไลน์เนาะแล้วก็เริ่มคิดออกว่าอ๋อเราก็อย่าเพิ่งไปโฟกัสว่าเราเจอลูกค้าไม่ได้สิเราก็เปลี่ยนใหม่มันต้องมีโอกาสอยู่ในวิกฤตก็เริ่ม เอางานงานออนไลน์ก็มาเพิ่มขึ้นแล้วก็ปรึกษาเพิ่มแล้วก็เริ่มเจาะไปที่งานออนไลน์และทีเนี้ยคำว่าโอกาสมันมีวิกฤตอยู่ตรงนั้นการเงินมันเริ่มน้อยลง ทีนี้ลูกค้าเหมือนกันลูกค้าบอกจะชำระเบี้ยจากไหนจะเอาเงินไหนมาจ่ายยกเลิกสัญญาต่างๆนานาบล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 าซึ่งก็มีเหตุผลของลูกค้าซึ่งเราก็เคารพในการตัดสินใจแต่ทีนี้พอมาสักระยะหนึ่งมันมันกับ peak อะมัน peak มัน peak มัน peak ซึ่งตัวเราเองก้าวเข้าสู่ออนไลน์เนาะแล้วก็เริ่มปรับเปลี่ยน mindset ปรับเปลี่ยนมุมมองบอสออนเนี่ยได้อาชีพใหม่จากการที่ โควิดมานะจากการที่เข้าอยู่สู่ออนไลน์อยู่แล้วแต่ไม่ได้คิดเอาจังเอาจริงเอาจังในการเป็นโค้ชเป็นครูสอนออนไลน์ในการสร้างตัวตนเนาะกลายเป็นว่าสถานการณ์โควิดจากการที่เราได้เรียนรู้และเข้าไปสู่โลกใหม่นะโลกใหม่ที่มันเป็นกระแส ซึ่งกระแสนั้นเราเข้าไปก่อนเราได้เปรียบเราได้เรียนรู้เทคนิคหลายๆอย่างมันกลายเป็นความรู้ที่เราสามารถส่งต่อแล้วก็เปิดคอร์สเปิดโปรแกรมส่งต่อให้กับคนที่เขาอยากประสบความสำเร็จเหมือนเราเขาเลือกทางลัดเหมือนเราใกล้กลายเป็นเป็นอาชีพในการเป็นโค้ชอีกอาชีพหนึ่งนั่นคือการส่งต่อความสำเร็จให้กับคนที่เขาอยากสำเร็จเหมือนเราอ่ะต่อเข้ามาเมื่อมันปรับเปลี่ยน mindset แล้วลูกค้าเริ่มทยอยนะแล้วเราก็คิดเข้าหาทางออกใหม่มีความสุขกับการอยู่ในออนไลน์มีความสุขกับการอยู่ออนไลน์และบริษัทเองก็ปรับเปลี่ยนระบบให้ในการที่เราไม่ต้องไปเจอลูกค้าก็ได้อืม ไม่ต้องไปเจอลูกค้าก็ได้ขายประกันในระบบไอไซนั่นก็คือการส่งลิงก์ให้ลูกค้าให้ลูกค้าตอบรับเซ็นรับข้อมูลถูกต้องไม่ถูกต้องยืนยันตัวตนถ่ายรูปเซ็นเอกสารผ่านลิงก์ที่บริษัท support ให้เราโอ้โหทุกคนค่ะมันเป็นอย่างนี้เลยแล้วมันเกิดความง่ายเกิดขึ้นเมื่อโลกมันมาอ่ะคนจากที่เราคิดว่าไม่มีใครซื้อได้หรอกประกันชีวิตเพราะเงินมันน้อยกลับกลายเป็นว่าคนเริ่มถามหาประกันโอ้โหคนเริ่มถามหาประกันชีวิตค่ารักษาพยาบาลเป็นยังไงคุ้มครองยังไงแบบไหนประโยชน์ที่ฉันอยากได้เป็นแบบนี้อ่าถ้าฉันฉันเพิ่งเข้าใจแล้วว่าประกันชีวิตเนี่ยมันมีความหมายกับฉันมากแค่ไหนเออมันเริ่มมีลูกค้าเข้ามาปรึกษาเข้ามาคุยเข้ามาพูดโอ้มันกลายเป็นว่าโอ้โหขอบคุณโควิดมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณหัวใจของเราที่เราไม่ยอมแพ้แล้วก็ยอมที่จะปรับเปลี่ยนความคิดปรับเปลี่ยน mindset ใหม่มันกลายเป็นสิ่งหนึ่งที่กลับพลิกด้านอีกเทียงหนึ่งลูกค้าก็เริ่มนะติดต่อได้คุยกันเรื่องของประกันชีวิตประกันโรคร้ายแรงประกันอุบัติเหตุต่างๆนานาก็แล้วแต่เคสที่ลูกค้าอยากจะได้กลายเป็นการเงินของเราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งและเราก็ยังได้เงินเพิ่มได้งานเพิ่มนะได้งานเพิ่มคือการที่เรามีคลาสมีโปรแกรมสอนจากการที่เราช่วงโควิดช่วงระยะห่างที่เราไม่เอาตัวของเราไปจมปักกับความคิดความเครียดที่โควิดเป็นตัวปัญหาแต่เรามองว่าโควิดคือโอกาสนะก็จะมองหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองนะเข้าไปศึกษาเข้าไปเรียนรู้โดยไม่ใช้เวลานั้นในการที่จมปักอยู่กับสิ่งที่มันเป็นปัญหาแต่หาวิธีการในการออกปัญหาด้วยการ ปรับ mindset นะคะแล้วก็เห็นมุมมองใหม่ลูกค้าก็กลับกลายเป็นว่าอ่ะลูกค้าต้องการประกันมากขึ้นและเราก็มีงานใหม่เพิ่มมากขึ้นแล้วคุณล่ะวันนี้คุณเจอวิกฤตหรือว่าได้รับวิกฤตอะไรจากโควิดบ้างและการเงินตอนนั้นของคุณเป็นยังไงบ้างในช่วงโควิดนั้นก็เมนไว้ใต้โพสต์บอกด้วยนะคะสำหรับบอสออนก็มีวิธีให้แล้วนะปรับเปลี่ยน mindset ก่อนและสิ่งดีๆจะตามมาและที่สำคัญมันมีโอกาสอยู่ในปัญหาหรือว่าวิกฤตเสมอถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็ฝากกด subscribe และกดติดตาม บอสออนมันนี่โค้ชไว้ด้วยนะคะ